สวัสดีครับพบกับผมนิคมออนทัวร์นะครับวันนี้5 โมงเย็น พามาดูฝูงวัว ในทุ่งนานะครับ วัวฝูงนี้มี3เจ้านะครับ เป็นบรรยากาศช่วงหน้าแล้งนะครับ ตอนเย็นอย่างนี้จะมีเอาวัวมาผูกไว้ในทุ่งนา นี่นะครับผลผลิตที่ได้ ขี้วัว เอามาใส่นาได้นะครับ เป็นวัว ไทยนะครับ เรียกว่าเสียแล้วครับ ใครมีฝูงวัวขนาดนี้3เจ้า ใช้รถนะครับช่วย เบาแรงในการเดิน ขับมอเตอร์ไซค์เลย ครับคลิปนี้ก็เป็นบรรยากาศช่วงเย็นๆนะครับออกมาเดินเล่นทุ่งนาก็เห็นวัว นี่คือวิถีชีวิตของ คนไทยบ้านนะครับที่ เลี้ยงวัวแล้วก็ทำนา เป็นสัตว์เศรษฐกิจของที่ ศรีสะเกษนี่แหละครับผมขอบคุณที่รับชมนะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ